คอร์สรีโนเวทบ้านยังไง ให้ขายได้กำไรหลักแสน เราสอนวิธีสร้างรายได้จากอสังหา สอนเทคนิคการเลือกซื้อทรัพย์ สอนหาแหล่งซื้อ วิธีเลือกซื้อของถูก ที่คนรีโนเวทบ้านขายควรรู้ ตรงนี้นะคะ เจี๊ยบนะคะวรินทร์นะคะ เป็นครูสอนอสังหานะคะ เปิดเพจรวยด้วยอสังหา เพราะอย่างครูเจี๊ยบอะค่ะ ขายทรัพย์ของธนาคารเกือบทุกแบงก์ แล้วก็สามารถแนะนำได้ว่าซื้อไปแล้วเนี่ยจะคุ้มไหม เดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์ลูกศิษย์นิดนึงค่ะ ว่าลูกศิษย์อะค่ะ มาดูหน้างานจริงเป็นยังไงบ้างคะ
อย่างเมื่อวานก็เป็นในเรื่องของในคลาสเรียนเนาะก็จะรู้ในเรื่องของเทคนิคการตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือตั้งแต่การคำนวณเป็นสิ่งที่หนูมาหาก็คือมาถูกจุดพอวันนี้ออกหน้างานจริงเป็นอะไรที่แบบว้าวมากมันได้เห็นภาพมันได้รู้ว่าตัวเองเนี่ย
อืม <laughs> อืม
มาถูกจุดแล้ว <laughs> มาเจอครูค่ะครูบอกหมดเลยครูบอกจริงๆตั้งแต่แบบการดูโฉนดดูแบบไหนที่เบียร์ถามครูว่ามันจะมีตาสีนี้สีนี้สีนี้ครูก็สอนหมดว่าดูซ้ายเป็นยังไงดูขวาคืออะไรดูตรงกลางคืออะไรข้างหลังที่มาที่ไปเป็นยังไงครูบอกหมดเลย
ใช่ อ่า
รู้สึกประทับใจวันนี้ค่ะ เห็นบ้านว่าต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วก็มีไอเดียเพิ่มขึ้นเยอะเลย คือเราไม่ได้แบบไม่ได้เป็นในเรื่องของ เอ่อการแต่งบ้านหรือว่าการทำบ้านหรือว่า เอ่อการทำยังไงให้บ้านสวยอะไรเงี้ยค่ะ เราไม่รู้เรื่องเรื่องนี้เลย
ค่ะ เนาะ
ค่ะ แล้วพอมาวันนี้ก็คือแบบได้ไอเดียไปแต่งบ้านที่ที่ตัวเองซื้อไว้อะค่ะ
คาดหวังอะไรกับการมาเรียนคอร์สนี้ใช่ไหมคะ ก็คือคาดหวังว่าจะ renovate เป็น แล้วก็คุยกับช่างเป็น แล้วก็ดูงาน ในการซ่อมขายบ้านเป็น ได้ลงพื้นที่จริง ได้เห็นบ้านที่กำลัง renovate จริง แล้วก็ได้เห็นบ้านที่ยังไม่ renovate จริง เข้าไปก็จะเห็นในเรื่องของอ๋อเขาทำกันอย่างนี้เนาะ ช่างคุยกับช่างแบบนี้เนาะ พูดง่ายๆก็คือรู้แหละว่าจะต้อง renovate เป็นแบบนี้นะ แล้วก็เห็นภาพแล้วอ๋อฉันต้องทำแบบนี้ น่าจะไปต่อได้ ครูเจี๊ยบเป็นคนพูดน้อยเนาะ ปกติ ก็ก็ก็ร้อยคอร์สเหมือนกัน แต่ว่าพูดน้อย เป็นคุณครูที่พูดน้อย อาจจะ แต่เวลาให้คำตอบหรือให้อะไรเนี่ย เขาให้ด้วยความจริงใจ แล้วก็ให้ความจริงจับต้องได้
เราเห็นในเพจเนาะก็คือครูเจี๊ยบขึ้นต้นว่าเออ renovate บ้านเนาะนั่นแหละก็คือสิ่งที่เราคาดหวังมาว่าเราอยากรู้เรื่อง renovate บ้านเพราะว่าเราอะมีทรัพย์อยู่แล้วแต่เรายังทำเริ่มจากจุดไม่ถูกเราก็เลยเจอคอร์สครูเจี๊ยบก็เลยบอกเออนี่แหละเราจะมาเรียนกับครูเจี๊ยบก็คือสิ่งที่ได้ก็คือมันเกินความคาดหมายมากๆอะไรเงี้ยค่ะ คือเราดูเป็นตรงไหนที่แบบว่า จากที่เราเคยกังวลโอเคเราเห็นผลงานของครูเจี๊ยบแล้วมันคลายกังวลไปได้หลายจุดเลยความรู้สึกของครูเจี๊ยบคือโอเคค่ะครูเจี๊ยบสอนเข้าใจคือเห็นภาพเห็นภาพแล้วพาไปดูของจริงคือชอบตรงที่เขาพาไปดูหลากหลายไปเจอของจริงอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้เราแบบ กลับไปได้ทำงานได้จริง อ่าไม่ต้องไปงมอยู่เงี้ยค่ะไม่ไม่ต้องมานั่งงมแล้วมันกลับไปคือมันลุยได้เลย มีความรู้สึกว่าพรุ่งนี้ฉันไปลุยหาแล้วล่ะคงแบบคืนนี้คงกลับไปคงเข้าเว็บอะเราก็ปริ้นแล้วพรุ่งนี้ลุยหาแล้วถ้าอันไหนถูกใจก็คงทักหาครูเจี๊ยบอะค่ะ